วันนี้เราจะมารับพี่เบิ้มกลับบ้านครับ
มันก็ใหญ่อยู่นะ ก็ใหญ่อยู่ ก็สวยดี
โอเคพร้อมครับ โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับสองเราเล่าเรื่องครับวันนี้ สองเราเล่าเรื่องมาอยู่ที่นี่ครับร้านมอเตอร์ไซค์ครับผมวันนี้สองเราเล่าเรื่อง ได้รับแจ้งให้มารับรถมอเตอร์ไซค์ที่เราจองไว้นะครับผมคิวที่เราจองไว้ก็คือคิวที่79นะครับผมตอนนี้ถึงคิวของเราแล้วนะครับ เราจะมารับ รถของเรากลับบ้านนะครับผมวันนี้เราจะมารับพี่เบิ้มกลับบ้านครับขอตั้งชื่อรถว่าพี่เบิ้มนะครับผมเพราะว่า คันใหญ่มากนะครับ ก็ตอนนี้มีจอดอยู่เป็นสีแดงนะครับผม ที่เราจองไว้จะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้เราจองไว้นะครับ ADV 350นะครับผมสำหรับตัวสีแดงนะครับ ที่ต่างจากตัวสีดำก็คือเป็นตัว ท่อของ โยชิมุระนะครับผม แต่ว่าของเราเป็นตัวทัวริงนะจะไม่ได้ท่อของโยชินะครับ เดี๋ยวรอเลิกตอน 9:09 น.นะครับเราจะพาพี่เบิ้มของเรากลับบ้านนะครับผม
เราจะถ่ายวิดีโอวิธีการใช้
สามารถขี่สองปุ่มครับปุ่มแรกคือเปิดปิดสัญญาณรีโมท
ครับ
ถ้าขึ้นสีเขียวอยู่คือใช้งานได้นะครับ
สีเขียวใช้งานครับผม
ใช่ครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีแดงค้างอยู่อย่างนี้อันนี้มันจะปิดระบบอยู่ เวลาเปิดให้กดค้างไว้นะครับ
ครับ
ครับผมในระหว่างตัวรถเนี่ย2 เมตรมันจะใช้งานได้สัญญาณการขโมย
ครับ
ถ้าเกิดว่าสัญญาณการดังใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะปิดตัวนี้ครับผม อันนี้ไม้ไอติมนะผมไว้เปิดใต้เบาะฉุกเฉิน การใช้งานใช่ไหมครับผมค้างไว้นะครับ
ครับ
ให้กดตรงนี้ให้ก่อนหนึ่งครั้ง สัญญาณไฟขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็หมุน ล็อกแรกก็เปิดท้ายเบาะแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน
ครับผม
เปิดก่อนครับผมล็อกที่สองก็จะเปิดหน้าปัดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็สตาร์ทได้เลยกำให้ค้างแล้วก็ ตัวอุณหภูมินะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ เวลาตั้งนาฬิกาใช่ไหมครับก็ให้กดตรงนี้ค้างไว้
ครับ
มันจะขึ้นอย่างนี้เลย
กดปุ่มค้าง
ครับผม
ก็ปุ๊บโอเค
แต่ว่าเสร็จแล้วก็ไปที่8 นาฬิกาใช่ไหมครับ8 โมงใช่ไหมตอนนี้
ครับ 8
โมง47ใช่ครับ ตัวรถก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก
มันก็ใหญ่อยู่นะ ก็ใหญ่อยู่ ก็สวยดี
ก็
มันเหมาะกับรถเออมันเหมาะอยู่
โอเคทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงฤกษ์ที่เราจะ พาพี่เบิ้มกลับบ้านแล้วนะครับ ก็เตรียมตัว ทำคลิปให้ทุกคนดูนะ โอเคพร้อมแล้วครับ โอเคทุกคนตอนนี้เรารอฤกษ์ที่จะ เอารถออกนะครับ รับรถครั้งแรกนะ ADV ครับ เดี๋ยวรอ 9:29 นะครับ ADV 350 ครับ ขอเรียกว่าพี่เบิ้มนะครับผม โอเคพร้อมครับ ขอให้มาค่ำมาคืนโชคดีมีชัย ขี่รถปลอดภัยทุกการเดินทาง โอเคทุกคนตอนนี้เราพาพี่เบิ้มเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม วันนี้เรามารับพี่เบิ้มนะ ก็ยังไม่ค่อยชินกับ รถแบบ ออโต้เท่าไหร่นะครับ แต่ฟีลลิ่งการขับขี่นะครับผม รู้สึกว่า รถไม่หนักอย่างที่คิดนะครับ ตอนแรกเห็นพี่เบิ้มคันใหญ่ๆนะ คิดว่า จะควบคุมยากนะครับ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่า ขี่ง่ายนะครับผม นั่งสบายมากเลยครับ เบาะ จะรองรับก้นเราพอดีนะ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดชิวขึ้นสุดนะครับ แต่ว่าลมก็ไม่ปะทะเข้าหัวนะครับ รู้สึกว่าจะไหลเข้ามาตรงช่วงคอนะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 70 ตอนนี้เรามารับรถ ADV นะครับ รับรถวันแรกของคิวที่ 79 นะครับผม แต่รู้สึกได้ว่าโช้ครู้สึก ถึงความหนึบแล้วก็แน่นนะครับ เวลาลงหลุมลงถนนที่ไม่เรียบเนี่ย ไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โช้คหน้าเนี่ยเป็นโช้คหัวกลับนะ รู้สึกว่าจังหวะการเร่งแซงก็ ทำได้ง่ายครับ ต่างจากรถมีเกียร์ที่เราใช้นะ ฟีลลิ่งการขับขี่ถือว่าโอเคเลยครับลดความเมื่อยล้าในการเดินทางของเราได้เลยครับ สำหรับช่วงล่าง firm ๆแบบนี้นะ ตอนนี้ มีคนแอบถ่ายเรานะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้ขี่รถ CC สูงๆขนาดนี้นะ ปกติขี่อยู่ 150 cc นะครับ นี่ขยับขึ้นมาเป็น 330 นะครับ สำหรับเจ้า ADV350 นะครับ สำหรับ แฮนด์นะครับผม หลายๆคนที่บอกว่าแฮนด์กว้างนะ ผมว่าแฮนด์รู้สึกว่าพอดีนะครับสำหรับผมนะ เพราะว่าผมเคยขี่XSR 155 นะครับ รู้สึกว่าช่วงแฮนด์เนี่ยจะกว้างกว่านี้นะครับ อันนี้เลยทำให้รู้สึกว่า พอดีนะครับสำหรับผมนะ ก็วันนี้มารับรถนะครับ ADV350 นะครับ คิวที่ 79 นะครับ จองในงานมอเตอร์โชว์นะ ตอนนี้ ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความรู้สึกก็คือมีลมปะทะหน้านะ มีลมปะทะหน้าปะทะตัวแรงมากนะครับ อันนี้ผมให้แม่ถ่ายคลิปให้นะ ถือว่ารถคล่องตัวดีทีเดียวครับ นี่สำหรับมือใหม่อย่างผมนะ ยังรู้สึกว่าโอเคเลยครับ การใช้ความเร็วต่ำๆนะครับ รถก็ ไม่โคลงเคลงนะครับ รู้สึกว่ามั่นคงนะครับ อันนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ 50 นะ รถถือว่านิ่งมากเลยครับ อันนี้ขึ้น ถนนที่เป็น เนินนะครับ เดี๋ยวผมลองลงหลุมให้ดูนะ ก็มีกระแทกบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับสะเทือนมาที่มือนะ ความเร็วก็อยู่ประมาณ80-100นะครับ เพราะว่าเพิ่งรับรถใหม่นะ ยังไม่ชินนะครับ เบรกถือว่าดีครับ แต่นิดนึงก็ถือว่าอยู่นะ เป็น ABS ด้วยครับ ลองขึ้นคอสะพานดูนะครับ กับความเร็ว 100 กิโลเมตร ไม่รู้สึกถึงความย้วยนะ ผมว่าแน่นดีครับ ผมชอบ automatic ตรงที่เราไม่จำเป็นต้อง เข้าเกียร์นะครับ เราสามารถ ปล่อยมือได้นะครับ ทางร้านเขาเติมน้ำมันมาให้นะ น่าจะพอถึงบ้านอยู่ ตอนนี้ยังไม่ได้เติมนะครับ เดี๋ยวเรา เอาเลิก รถเข้าบ้านก่อนนะครับ ถ้าขี่ทางไกลยาวๆ น่าจะลดความไม่ล้าได้ดีครับสำหรับเจ้า ADV350 นะครับ แต่คันเร่งนิดนึง รู้สึกว่าทำความเร็วพุ่งขึ้นมาได้นะ อันนี้ความรู้สึกจากคนไม่เคยขี่ ซีซีสูงๆนะครับ ปกติใช้แต่ Mio 125 นะครับ แล้วก็ XR 155 นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรา ใช้ มอไซค์ CC สูงๆนะครับ ความรู้สึกเลยตื่นเต้นนิดนึงครับ แต่ขี่ไม่ยากครับ ขี่ง่ายครับคันนี้ การควบคุมการ control รู้สึกว่าโอเคเลยครับ มั่นใจครับกับช่วงล่างของ ADV350 นะ ตรงนี้มีเนินนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นเด้งขึ้นสะพานดูนะครับ ว่ากับอัตราเร่งเนี่ยเป็นไงนะ โอ้ ว้าว ว้าวเลยครับ ว้าวจริงๆ อัตราเร่งดีครับ สำหรับผมนะ ผมว่าโอเคเลย ความรู้สึกของคนไม่เคยใช้ CC สูงๆนะ ว้าวเลยครับ รู้สึกว้าวจริงๆครับกับ ADV350 นะครับ โยกแซงได้อย่างมั่นใจครับแม้ว่า ถนนจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะ กับยางที่ให้มานะครับเมสเลอร์ ใกล้ถึงบ้านเราแล้วพี่เบิ้ม วันนี้พาพี่เบิ้มกลับบ้านนะ เจ้า ADV350 ครับ รับพี่เบิ้มกลับบ้านนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ ไม่ได้จองในงานนะครับได้ข่าวว่ามีการชาร์จราคานะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยจองในงานมอเตอร์โชว์นะค่าตัวของคันนี้นะครับ 197,500 บาทนะครับก็คือไม่มีชาร์จนะครับ แล้วก็เสียค่าพรบ 4,000 บาทนะครับ ตอนจอดดับเครื่องยังไงครับผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย สตาร์ทเป็นแต่ดับเครื่องยังไงครับ น่าจะปิดสวิตช์เลยนะ ไม่รู้เลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ศึกษาการดับเครื่องด้วย หรือว่าบิดสวิตช์ไปเลยครับ เอาแล้วดับเครื่องไม่เป็นครับงานนี้ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ดับเครื่องไม่เป็นครับ เอาแล้ว ทุกทีเคยบิดแต่สวิตช์กุญแจนะดับเลยอันนี้ดับยังไงครับเนี่ย ADV350 พี่เบิ้มกลับบ้านเรา เราขึ้นคอสะพานนี้ดูนะ ปกติใช้ มีโอเนี่ยจะมีการกระโดดขึ้นเนินรู้สึก ได้ว่ามันเด้งนะ ไม่ขี้เหร่ครับทำได้ดี ถึงบ้านเราแล้วครับเดี๋ยวขวาข้างหน้านะเดี๋ยวลองดู ตรง ลูกระนาดนะว่าเป็นยังไงครับ อาจจะเป็นที่ยางแข็งไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มีการขึ้นลูกระนาดมีการกระแทก นิดนึงแต่ก็ไม่สะเทือนมาจนถึง ไม่สะเทือนถึงหัวครับก็อยู่ ประมาณ ลำตัวแล้วก็ตรงแขนนิดนึง ต้องมองไฟเลี้ยวเรื่อยๆเลยครับถึงบ้านเราแล้วครับผม กลับบ้านแล้วพี่เบิ้ม ADV 350 นะ ถึงบ้านเราแล้ว ว่าแต่ดับเครื่องยังไงครับเนี่ย ปิดสวิตช์เหรอ โอเคผมปิดสวิตช์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปค่อยไป ศึกษาวิธีคีนะครับถ้าใครรู้ก็ <laughs> ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับดับเครื่องยังไงครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนะครับอันนี้คือพา พี่เบิ้มกลับบ้านนะครับ ADV 350 นะครับผมโอเควันนี้ก็น่าจะ จบคลิปแค่นี้นะครับสำหรับการไปรับ ADV 350 นะครับผมกับคิวที่ 79 ในงานมอเตอร์โชว์นะครับผม โอเคผมดับเครื่องไม่เป็นครับผมขอดับตรงนี้แล้วกัน ถ้าใครรู้ยังไงก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับมือใหม่ครับผม